หกสิบเจ็ดหกสิบแปดแปดสิบเก้าเจ็ดสิบแปดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ด
ค่ะวันนี้เราจะมา เล่นเกม เล่นเกมอะไรถูกแล้ว อ่ะ ก็เห็นเงินเราไหมตั้ง มีตั้ง แสนกว่าบาทแต่คือเราไม่ได้เติมนะคะทุกคน
เจ็ดสิบเก้า แปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปด
แต่ว่าเราเนี่ย
แปดหกแปดเจ็ด
ทำงานนะคะน้องเราก็เสียงดังมากเลยนะคะ
แปดแปดเก้า แปดแปดแปด
เอาอย่างนี้ก็จะมาเล่นนะคะ เล่นไม่ถึงนาทีนะ
เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
เพราะว่า แบตเราจะหมด
เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า เก้าแล้ว
เรียนหนังสือเด็กเป็ดนะ
หนึ่งพันแล้ว
พาไป ไปทัวร์ข้างหลัง เงียบๆดิ ทัวร์ข้างหลังนะ ข้างหลังก็จะเป็นเพดานแล้วก็มีที่เข็นอะไรก็ไม่รู้เข็นไม่ได้เข็นไม่ได้เข็นไม่ได้ ก็เราสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวเรามีแค่หนึ่งแสนเนาะ
หนึ่งพันไหม ร้อย
มีหนึ่งแสน ไม่รู้อ่ะไม่รู้วิธีสร้างชั้นสองนะจ๊ะคุณทำไมคุณเอา สร้างชั้นสองทางใครอ่ะ ต้องปลดล็อกอายะให้หมดก่อนใช่ไหม บ่ได้มันนี่นะ มานี่มานี่มานี่ ยี่สิฟ้านี่ รับไปเลยมันนี่มันไม่ต้องห้าพัน
แล้ว
อ่าเออเราได้ซอยถนนซอยหนึ่งแล้วนะคะไม่ใช่ซอยมันเรียก
เรียบร้อยตาย
อะไรก็ไม่รู้อ่ะเรียกไม่ถูกอ่ะ เฮ้ยทุกคนมีได้สามอันเลยสี่อันได้ปะ
เฮ้ยทำไม เพื่อนกู
สี่อันได้ อันนี้ลานจอดรถสามพันเฮ้ยตอนนั้นยังห้าพันนะเว้ย
เฮ้ย
โกงกันนี่ว่ะโอ้
ทำไมคุณกู ทำอะไรคุณกู
ไม่ลานจอดรถ
เฮ้ย
คือ
เฮ้ยทำอะไรคุณกู
วันนี้ก็เออขออนุญาตบ๊ายบายนะ
เฮ้ยเจอกูนี่